แถวนั้นนะเจ้าค่ะ
อย่างนั้นจะดูตัวเรา แสงสว่างเท่ากันไหม
ลูกสว่างน้อยกว่าเจ้าค่ะ
น้อยกว่ามากไหม
ไม่มากเจ้าค่ะ
ไม่มากเลย
เจ้าค่ะ
ตัดสินใจขันธ์ห้านะเมื่อขึ้นชื่อว่าขันธ์ห้าของคนก็ดีสัตว์ก็ดีนะ ร่างกายของเราก็ดีร่างกายของคนอื่นก็ดี ที่มีธาตุสี่และมีอาการ32มันสกปรกไปด้วยอุจจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง สิ่งทั้งหมดนี้เราไม่พึงปรารถนานะ แล้วก็เราจะตัดความโกรธความพยาบาทการคิดจะไปฆ่าเข็ญฆ่าใครๆแต่คนก็ดีแต่ก็ดีจะไม่มีในเรา เราจะให้อภัยกับคนที่ทำความผิดทุกอย่าง โดยไม่คิดโกรธ จิตนึกตามนั้นเปล่าลูก
ผิดเจ้าค่ะ
สว่างขึ้นไหม
สว่างขึ้นเจ้าค่ะ
เท่ากันไหมยัง เท่าท่านไหม แถวที่สามที่
เท่าแล้วเจ้าค่ะ
เท่าเลยนะ
เจ้าค่ะ
จิตคิดต่อไป ว่าขึ้นชื่อว่าขันธ์ห้า ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเราเรียกกันว่ากาย นะ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราเกิดขึ้นมาเพราะอำนาจกิเลสตัณหานำมาเกิด ฉะนั้นในเมื่อกิเลสตัณหามันเป็นเจ้าของกายเราก็จะไม่คบกับกิเลสตัณหาอุปาทานใดๆทั้งหมด ขึ้นชื่อว่าร่างกายประเภทนี้จะไม่มีสำหรับเราต่อไป ชาติต่อไปข้างหน้าคือการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีเราไม่พึงปรารถนา เราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน ทำใจให้มั่น ถ้าดูรัศมีกายที่สว่างมากขึ้นไหม
ตอนนี้ขยับมาอยู่แถวสองแล้วเจ้าค่ะ
มีชั้นสองเลย
เจ้าค่ะ
เอ๊ะแถวสองนี่ลองนึกถามนี่ว่าท่านเป็นท่านไหนนะ แถวสองท่านเป็นพระอริยะชั้นไหนตามความรู้สึก
อนาคามีมรรคเจ้าค่ะ
แล้วเอาหน้าเขามีมรรค
เจ้าค่ะ
เมื่อกี้ว่าสกิทาคามี อนาคามีมรรคนะ
เจ้าค่ะ
ยังมีข้างหน้าสว่างกว่าใช่ไหม
ตอนนี้ก็ไม่สว่างเจ้าค่ะ
ไม่สว่างเลย
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่แถวพระนั้นท่านสว่างไหม
แถวพระ
ที่สว่างกว่านั้นมีไหม
ตรงหัวแถวแถวที่สองนี่สว่างนะเจ้าค่ะ
สว่างมากนะ
เจ้าค่ะ
สามารถจับใช่ไหม
เจ้าค่ะ
มันก็ดาวไหม สว่างแปรพึก
เจ้าค่ะ
นั่นพระอรหันต์นะ นั่นตัดสินใจ ต่อไปอีก พอนั่งมองลงมาข้างล่างดูร่างกายที่มันนั่งอยู่มันสกปรกมาก นะ แล้วก็มันก็เป็นทุกข์ ถ้าเราเกิดเป็นคนใหม่มันก็เป็นทุกข์เราไม่เอา ถ้าเราจะเกิดเป็นเทวดาหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดเป็นคนเป็นทุกข์ใหม่เราก็ไม่เอา ถ้าเราจะมาเกิดเป็นพรหม ถ้าหมดบุญวาสนาบารมีจากฌานเราก็ต้องเกิดเป็นคนใหม่เราไม่เอา เราต้องการพระนิพพานเวลานี้ตัดใจเลยนะ
เจ้าค่ะ
เพราะมุ่งเฉพาะพระนิพพานจุดเดียวที่ข้าพเจ้าจะมา นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป วัตถุธาตุใดๆก็ตามและสิ่งที่มีชีวิตก็ตามร่างกายเราก็ตามร่างกายคนอื่นก็ตามทรัพย์สินก็ตามเราจะไม่ยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราต่อไป ใจทรงตัวได้ยัง
ใช่เจ้าค่ะ
สว่างขึ้นไหม
ระวังเจ้าค่ะ
เข้าไปเทียบกับแถวหัวแถวนี่คล้ายคลึงกันไหม ยังน้อยกว่าท่านใช่ไหม
เจ้าค่ะ
น้อยกว่ามากไหม
ไม่มากเจ้าค่ะ
ไม่มากนะ
เจ้าค่ะ
น้อยกว่าไม่มาก เอาละพอดีแล้ว นี่เข้าไปกราบสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าชาตินี้ข้าพระพุทธเจ้ามีโอกาสมาถึงพระนิพพานได้ไหม ฟังคำตอบตามความรู้สึกดูที่นี่ไม่ใช่เสียง ความรู้สึกว่าไง
ได้เจ้าค่ะ
ได้เลย
เจ้าค่ะ
อีกนานไหม ถามได้อายุถึง80 ปีไหม
ไม่ถึงนะเจ้าค่ะ
ไม่ถึงนั่นแหละ
เจ้าค่ะ
ไม่ไปก่อนพ่อไม่ได้เอาเปรียบนะ เห็นแม่ไหม
เห็นเจ้าค่ะ
ใสใช่ไหม
เห็น ใจเนี่ยแต่หน้าเห็นไม่ชัดนะเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไร ต้องค่อยๆดูทีละขั้นนะ
เจ้าค่ะเห็นตั้งแต่ไหล่ลงมาถึงเท้านี่ชัดเจ้าค่ะ
ชัดนะ แล้วค่อยๆขอดูหน้าแม่ ต้องค่อยๆดูทีละส่วน เพราะสมาธิยังไม่กว้าง หน้าสวยไหม
ต้นแม่หน้า จมูกโด่งแก้มป่องเจ้าค่ะ ปากสวยปากห้อยสวยเจ้าค่ะปากย้อย ตาโตนะเจ้าค่ะ
สาวไม่แก่ลูก
สาวเจ้าค่ะ
นี่
ท่านแม่คางแหลมเลยนะเจ้าค่ะ
นั่นเนี่ย ดี แต่มันดูละเอียดนะ เขากราบลาพระพุทธเจ้าให้ท่านแม่พาไปหาท่านปู่ท่านย่าลูก เพราะท่านเป็นผู้มีพระคุณมากนะ ถึงอย่างลูก
ถึงที่แล้วเจ้าค่ะ
เห็นท่านไหม
ท่านปู่ท่านย่า
ท่านประทับอยู่บนอะไรลูก
ประทับอยู่บนที่นั่งเจ้าค่ะ
ที่นั่งดูที่นั่งนี้เป็นแก้วหรือเป็นเงินหรือเป็นทองหรือเป็นเก้าอี้ธรรมดา
เป็น แก้วเจ้าค่ะ
เป็นแท่นนะ
เป็นแก้วเป็นแท่งๆเหมือนแท่นนะเจ้าค่ะ
เป็นแท่นใช่ เป็นแท่นเนี่ยเขาเรียกแท่นบรรดุกำพลศิลาอาสน์นะ ที่เราอ่านหนังสือพบมันเห็นไหม
เจ้าค่ะ
มันดูให้ชัดที่ถูกดูชัดว่าเป็นสีอะไร แก้วแพรวพราวสวยหรือว่าเป็นแก้วด้านๆ
แก้วแพรวๆนะเจ้าค่ะ
สวยมากนะ
เจ้าค่ะ
ท่านปู่ทรงประทับเครื่องทรงอะไรลูก
ท่านปู่ เครื่องทรง แบบใส่แบบที่เห็นพระพุทธเจ้าเมื่อกี้นะเจ้าค่ะ
เหมือนกันนะ
เจ้าค่ะ
สีเส้นเขียวและสีเส้นเหลือง
ท่านเหลืองเจ้าค่ะ
แต่เหลืองถูกต้องเก่งมาก อันนี้ขึ้นได้ก็เก่งเลย เพราะท่านปู่สีเหลืองแต่ที่เขียวๆนั้นมันเป็นรัศมีจากมงกุฎลงมานะ ถามท่านปู่ท่านปู่ดีใจไหมหลานมาหาน่ะ
ดีใจเจ้าค่ะ
ท่านยิ้มเปล่าลูก
ยิ้มเจ้าค่ะ
มือท่านลูบตัวเปล่า
เมื่อท่าน
แต่ถ้าวางเฉย
นั่งอยู่
ได้กราบที่ตักท่านเลย เราเป็นหลานเนี่ย
กราบแล้วเจ้าค่ะ
ท่านว่าไง
ท่านมองแล้วท่านยิ้มนะเจ้าค่ะ
แสดงท่านดีใจมาก
ท่านยกมือขึ้นจับหัวแล้วเจ้าค่ะ
ยังไงอีกลงว่าไปดิ
ท่านย่านั่งอยู่ทางด้าน ขวามือของท่านปู่เจ้าค่ะ
ย่าแต่งตัวสีอะไรลูก
อย่าง สี
ต้องเอาความรู้สึกช่วยเลยนะ
เจ้าค่ะ
เห็นท่านย่าชัดเท่าท่านปู่ไหม
ไม่ชัดเท่าเจ้าค่ะ
ขอบารมีท่านย่าเนี่ยบอกขอให้ลูกเห็นให้หลานเห็นชัดเลย
ท่านย่าก็แต่งผ้ายก สี ทอง
ที่สอง
แต่ว่าทองไม่เหลืองนะเจ้าค่ะ เป็นยกยก
เป็นแบบผ้ายกธรรมดาใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ถ้าเสื้อท่าน
เสื้อท่าน มีสบายด้วยนะเจ้าค่ะแต่ว่าใส่เสื้อด้วยนะเจ้าค่ะ
ใส่เสื้อใช่ไหม
ใส่เสื้อแล้วมีสบายทับอีกเจ้าค่ะ
สวยไหม สาวลูกแก่
สาวเจ้าค่ะ
เท่าแม่ไหม สาวเหมือนแม่ไหม
เหมือนเจ้าค่ะ
ขนาดเดียวกันนะ
เจ้าค่ะ
เทวดาเขาไม่มีแก่ลูก นี่แล้วกราบท่าน ท่านย่าสำคัญมากนะ ท่านปู่ท่านดีใจมากไหม
เจ้าค่ะหันไปกราบท่านนะเจ้าค่ะ
แล้วท่านว่าไงบ้างท่านทำอะไรบ้าง
ท่านก้มหน้าลงดูนะเจ้าค่ะ
จ้ะ
ท่านยกแขนนะเจ้าค่ะ ยกแขนยังจับตรงข้างหลังตรงใกล้ๆท้ายทอยลูกเจ้าค่ะ
ท่านตรัสว่าไงไหม
ท่านตรัสว่าดีใจเจ้าค่ะ
ดีใจเลย เขายิ้มเลย
เจ้าค่ะ
หันมาดูแม่เนี่ยเขายิ้มใหญ่เปล่า
ยิ้มใหญ่เลยเจ้าค่ะ
แม่เขาดีใจมากนะ แล้วลูกอยากดูอะไรอีกไหม
ตอนนี้เจ้าค่ะ ไม่ตอนนี้ยังไม่ทราบจะดูอะไรแล้วเจ้าค่ะ
ที่ดูแล้วมันเยอะแต่ อยากจะดูต่อไปหรืออยากจะกลับ เหนื่อยหรือยัง
ไม่เหนื่อยแล้วเจ้าค่ะ
ไม่เหนื่อยนะ ถ้าไม่เหนื่อยก็ขอไปดู สระโปกณีของท่านปู่ให้แม่พาไปกราบท่านปู่ท่านย่าท่านก่อนนะ
กราบเจ้าค่ะ
สระใหญ่ไหม
สระใหญ่เจ้าค่ะ จะมีขอบขึ้นมานะเจ้าค่ะ มีต้นไม้เจ้าค่ะ
ต้นไม้ต้นอะไรถามแม่นี่ เยอะไหม
ต้นไม้อยู่ขอบสระนะเจ้าค่ะ
ก็เรียกถามแม่ที่ว่าต้นปาริกชาติใช่ไหม ใช่แม่ว่าไง
ท่านแม่บอกว่าใช่เจ้าค่ะ
ใช่เลย
เจ้าค่ะ
ต้นไม้เป็นอะไรลูกเป็นต้นไม้ธรรมดาแล้วเป็นต้นไม้แก้วหรือต้นไม้ทอง
ต้นไม้นี้ ไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดาเจ้าค่ะ
เป็นไง
เพราะว่ามันเป็นต้นไม่สูงนะเจ้าค่ะแต่ใบโตๆเจ้าค่ะ รอบๆสระมันมีสีเหลืองๆเหมือนทองนะเจ้าค่ะ แต่ลูกว่ามีชีวิตนะเจ้าค่ะ ต้นไม้เนี่ย
ทำไม
เป็นต้นไม้ที่มีชีวิตแต่มันเขียวๆทองๆเจ้าค่ะ
ต้นไม้สวรรค์นี่ ไม่มีแพรวพราวหรือว่าใบด้านๆธรรมดา
ไม่ได้เจ้าค่ะ
ไม่ด้านเลย
เจ้าค่ะ
เป็นแก้วเลย
เจ้าค่ะตรงข้างสระ ลูกคิดว่ามีเก้าอี้ด้วยนะเจ้าค่ะ เก้าอี้ตั้งอยู่ตัวนะเจ้าค่ะเป็นเหมือนม้าหินเจ้าค่ะ
นี่เนี่ยเอา
เจ้าค่ะ
ไปดูเป็นหินนั่นเป็นแก้วไปดูแน่ดิ
ตัวแม่ก็ไม่ใช่หินนะเจ้าค่ะ
แค่อะไรลูก
เป็นแก้วเจ้าค่ะ
แก้วยังไง
เจ้าค่ะ
ไปลองนั่งดูสบายไหม
นั่งได้เจ้าค่ะ
นั่งได้เลย
เจ้าค่ะ
แล้วแม่อยู่ที่ไหนลูก
ท่านแม่นั่งด้วยเจ้าค่ะ
นั่งด้วยเลย
เจ้าค่ะ
ให้แม่ชี้ชมสวนท่านปู่ ท่านปู่มีสวนทั้งหลายสวนเอาสวนใกล้ๆเลย นั่งตรงนี้เราเห็นได้ทุกสวนนั่น
ท่านไปท่านแม่ชี้ ไปทางขวานะเจ้าค่ะ
อยากถามแม่ว่าสวนอะไร
เป็น
ชื่ออะไรลูก
สวนชื่ออะไร ท่านก็บอกว่าสวนโบกธรณีนี่เจ้าค่ะ
ใช่สวนข้างสาโปกณีนะ
เจ้าค่ะ
สวยไหมต้นไม้มีดอกไหม
ต้นไม้นี่มันเป็นต้นใหญ่นะเจ้าค่ะ มีพุ่มแผ่กิ่งก้านสาขา แล้วก็โคนต้นไม้ก็มีดอกไม้ปลูกอยู่เจ้าค่ะ
แต่ถามแม่ที่บอกว่าที่มีต้นใหญ่สาขาที่ตามหนังสือเขียนว่านันทวันใช่ไหม แม่ว่าไง
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่นะ
เจ้าค่ะ
ที่มีต้นไม้นี่เรียกว่าสวนจิตรลดาใช่ไหม ที่หนังสือเขาเขียนนะ
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่นะ
เจ้าค่ะ
แต่บนนั้นเรียกต้นเรียกสวนปกกรณีเพราะว่าอยู่ใกล้สระโบกขรณีนะ
เจ้าค่ะ
สวนนี้เป็นสวนที่ท่านปู่ชอบพาเทวดามาเที่ยว
ร่มรื่นดีนะเจ้าค่ะ
ลองมีลูกไหม
ข้างล่างลงเจ้าค่ะ
มีลูกไหม ขึ้นมาเอากินทั้งลูกเลยไหม สวยดีนะ
เจ้าค่ะ
ให้ท่านแม่พาไปดูที่ประชุมเทวดาลูก ที่นั่นสวย ถึงอย่าง
ถึงแล้วเจ้าค่ะ
สวยไม่มีอะไรบอกมาที่
ที่ประชุมเทวดามีที่นั่งนะเจ้าค่ะ สำหรับให้นั่งประชุมนะเจ้าค่ะ ที่นั่งสำหรับ ก็นั่งสำหรับพระพุทธองค์มั้งเจ้าค่ะ
ใช่มี
นั่งอยู่ตรงกลางนะเจ้าค่ะ แล้วก็ ข้างหลังมีเป็น สวนดอกไม้เจ้าค่ะ
ละเอียด ดีดีนะ
เป็นสวนดอกไม้ อยู่ ต้นเล็กก็มีเจ้าค่ะ ต้นโตเป็นพุ่มๆก็มีเจ้าค่ะ เป็นแถวเจ้าค่ะ
ที่นั่งประชุมเป็นแท่นหรือเป็นเก้าอี้ลูก
เป็น ไม่ใช่เป็นเก้าอี้นะเจ้าค่ะ
เป็นแบบแท่น
เป็นที่ ขึ้นเหมือนธรรมาสน์พระหน่อยๆเจ้าค่ะ
ท่านที่นั่งที่เทวดานั่งหรือที่พระพุทธเจ้านั่ง
ที่พระพุทธเจ้าประทับนะเจ้าค่ะ
อ๋อ ที่เทวดานั่งลูกมีอะไรไหม
ที่เทวดานั่ง มีที่นั่งเฉพาะเฉพาะด้วยเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ใช่ตามตำแหน่ง
เจ้าค่ะ
ตามบารมี
อยู่ด้านหน้าออกมานะเจ้าค่ะ
เวลานี้นอกจากแม่แล้วมีใครไหม นึกที่ว่าเพื่อนเพื่อนและพี่น้องที่อยู่ที่ วัดสวรรค์ที่นี่ขอให้มาประชุมกันให้หมด อยากจะพบ มากันอย่าง
มาแล้วเจ้าค่ะ
เยอะไหม
แยะเจ้าค่ะ
เยอะเลย
เจ้าค่ะ
พวกเพื่อนกับแป้วใครสวยกัน ดู ก็ดูความสดใส ใครใสกว่า
เขาใสกว่าเจ้าค่ะ
เขาใสกว่านะเขาอยู่ก่อนนี่นะเราเพิ่งโดดเข้ามาวันนี้
เจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรไม่ใช่เราก็ใส่เท่าเขานะ เขายิ้มแย้มแจ่มใสไหม
ยิ้มเจ้าค่ะ
เขาก็ถามว่าดีใจไหมที่แป้วมาได้เนี่ย
ก็บอกว่าดีใจเจ้าค่ะ
ดีใจนะ ชมมันได้เลยถูกไป มาขึ้นมาได้ดูแท่มันเหนื่อย มีอะไรดูอยู่ไหม
ดูที่นั่งนี้แล้วก็ ดูต้นไม้ แถวนั้น ตอนแรกลูกนึกว่ามี สระอยู่ใกล้ๆนั่นเองไม่ใช่เจ้าค่ะ
ไม่ใช่นะ
เป็นเขียวๆเป็นต้นไม้พุ่มๆเตี้ยๆเจ้าค่ะ
นี่ เอากลับไปดูวิมานที่ปู่ที่ให้แม่พาไป
ถึงแล้วเจ้าค่ะ
สวยไหม
สวยเจ้าค่ะ
ใหญ่
ช่อฟ้ายาวยาวเจ้าค่ะ
นั่นเลย
เจ้าค่ะ
สีอะไรลูก
สีเป็น ยิบยิบยับยับเจ้าค่ะ
นั่นแหละ
เจ้าค่ะ ช่อฟ้ายาวจังเลยนะเจ้าค่ะ
นั่นแหละมันเหมือนบ้านเรานะ
เจ้าค่ะ
ดูไม่มีกี่ชั้นถามแม่มีกี่ชั้น
ถามท่านแม่เจ้าค่ะ
ถามแม่
ว่า
ว่า
อะไรมีกี่ชั้นเจ้าค่ะ
วิมานของท่านปู่เนี่ยมีกี่ชั้น ตัวนับไม่ไหวแล้ว
เจ้าค่ะซ้อนซ้อนกันเจ้าค่ะ
เยอะใช่ไหม
เจ้าค่ะ
สวยไหม
สวยเจ้าค่ะ
ดูได้ทั่วๆดิชมได้ทั่ว อยากมานานนั่นมาเดินไม่เหนื่อยเลย
ทั่วข้างด้านหน้า มีศาลา สำหรับนั่งเล่นด้วยนะเจ้าค่ะ ศาลานี้ มีเสา มีเก้ามีม้านั่งนะเจ้าค่ะ
เสาเป็นอะไรลูกเป็นแก้วเป็นทอง
เสา เป็นแก้วเจ้าค่ะ
มานั่ง
ม้านั่งก็เป็นแก้วเจ้าค่ะ
เป็นแก้วเลย
เจ้าค่ะ
เขาขอชมดูห้องประทับของท่านปู่ดิ ถ้าเป็นหลานเข้าได้ให้แม่พาไป สวยไหม
ตอนนี้เจ้าค่ะ มี ม่านด้วยนะเจ้าค่ะ
ไม่ใช่ใช่มีแล้ว
มีม่าน ข้างใน พอเข้าไปข้างในแล้วก็มีม่านที่จะเข้าไปห้องข้างในอีกเจ้าค่ะ ม่านสีทองนะเจ้าค่ะ
มันมีทองเนี่ย
เจ้าค่ะ
ก็ต่อไปดู
ท่านปู่ท่านย่านั่งอยู่
เข้ากราบท่าน
เจ้าค่ะ
ห้องท่านเข้ายากนะถ้าไม่ใช่ลูกหลานเข้าไม่ได้หรอก
เจ้าค่ะ ข้างในนั้นจะคงเข้าไปอีกใช่ไหมเจ้าค่ะ
เข้าไปอีกเอา
ท่านปู่ท่านย่าอยู่ข้างนอกเจ้าค่ะ ไม่เข้าแล้วเจ้าค่ะ
ไม่เข้าเลยให้อยู่กับท่านกันแล้วกันนะ
เจ้าค่ะ
นั่นดึกมากแล้วลาท่านกลับนะวันหลังก็เที่ยวใหม่นะ
เจ้าค่ะ
แต่ก่อนจะกลับเข้าไปพระจุฬามณีแต่ก่อนลาท่านปู่ท่านย่าท่านก่อนให้แม่พาไปลาพระพุทธเจ้า
เจ้าค่ะ เห็นไหมเจ้าค่ะ
อย่างนั้นเลย
เจ้าค่ะ
สวยขึ้นไหม สว่างขึ้นไหม
คล้ายเดิมเจ้าค่ะ
ใช่เดิมไหม
เจ้าค่ะ
เป็นนมัสการท่านนะ แล้วก็หันไหว้ท่านแล้วก็หันมาไหว้พระสงฆ์นะ แล้วตั้งใจว่าข้าพเจ้าพระพุทธเจ้าขอมาปฏิพานชาตินี้ ขึ้นชื่อว่าการห่วงใยในขันธ์ห้าก็ดีทรัพย์สินก็ดีจะไม่มีแก่ของพวกข้าพเจ้าอีก แล้วขอพรจากพระองค์พระองค์ทรงยกพระหัตถ์หรือเปล่า
ยกเจ้าค่ะ
ได้ให้พรกราบท่านนะลูกนะ กราบได้แล้วนะ